ปัจจุบันแม่พาน้องออกจากเนอร์เซอรี่แล้วค่ะ พาน้องฝึกตามโรงพยาบาล พาไปเรียนที่ศูนย์การศึกษาพิเศษส่วนกลางแทน ฝึกน้องแทบทุกอย่าง แต่น้องต่อต่อต้านไม่ยอมทำตาม ถ้าต่อต้านเนี่ยแสดงว่าเรื่องของความรู้สึกภายในอ่ะ ภายในเนี่ยยังไม่ผ่าน ยังไม่ได้ หนึ่งคือภายในเขาต้องแน่นก่อนนะ รู้สึกว่าเป็นที่รัก รู้สึกว่ามีคุณพ่อคุณแม่นะคะ รู้สึกว่าคุณพ่อคุณแม่เข้าใจเขา ไม่ได้ปล่อยปละละเลยหรือทิ้งเขา บางทีการที่เราเอาเขาไปเรียนเยอะๆแบบเนี้ย ก็เป็นการปล่อยปละละเลยนะ คือการฝึกบางที่อ่ะก็ไม่เหมาะกับเด็ก อันเนี้ย อันเนี้ยครู ครูพูดให้ ให้เราไปสังเกตนะคะ บางครั้งเราให้น้องเรียนเยอะๆ โดยที่ตัวเราเองอ่ะไม่ได้ support ความรู้สึกเขาเลยนะคะ เราจะได้เอาไปปรับว่า อ๋อ เออ เรามาปรับเรื่องความรู้สึก มาปรับเรื่อง เรื่อง เอ่อ ความรักในครอบครัวนะคะ บ้านไหนน่ะ บ้านไหนไปปรับความรู้สึกเรื่องความรักในครอบครัวแล้วประสบความสำเร็จดีขึ้นน้องดีขึ้นบ้าง ขอหัวใจให้ครูแหม่มหน่อยค่ะ กดหัวใจให้เพื่อนๆดูหน่อยว่า เอาเรื่องความรักความเข้าใจไปปรับไปเล่นด้วยกันมากขึ้นนะคะ แล้วน้องอ่ะก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เขาจะไม่ต่อต้านเรานะ เขาจะต่อต้านเราน้อยมาก เขาจะแสดงความรักนะคะ แสดง เอ่อ ออกสีหน้าแววตาได้ดีมากขึ้นนะคะ